ขอบคุณอาจารย์ครับ ถามว่าอาจารย์ท่านหนึ่งบอกว่าการจัดงานอาจารย์การจัดงานเมาลิด อิหม่ามนบวีถือว่า เป็นซุนนะห์
คือแหมว่า พวกพวกเราเองน่ะนะ มักพยายามจะไปอ้างบรรดา อุลามะที่เขามีชื่อเสียง เพื่อหวังว่าจะเอาบุคคลเหล่านั้นมาเป็นแนวร่วม ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเมตตาบรรดาอุลามะ ที่เขามีความพยายามในการที่จะ รักษาศาสนาของอัลลอฮฺรอฮิมะฮุมุลลอฮ์ขออัลลอฮฺทรงเมตตาพวกเขาด้วย
ครับ
คือเนี่ยเราไปอ้างอิหมัมนั้นไปอ้างอิหมัมนี้ไปเอาอิหมัมนั้นไปเอา ถามว่าบรรดาอิหมัมเหล่านั้นเนี่ย สมมุตินะ
ครับ
ผมยกประโยชน์ให้เลยว่าอิหมัมอิหมัมนาววี ว่าเขาสนับสนุนจริงๆเขาอะไรยกประโยชน์ให้เลยนะถามว่าแล้วคำของอิหมัมนาววีเนี่ยเป็นหลักฐานศาสนาไหม วันนี้เราเราเรียนศาสนากันน่ะเรายังไม่รู้อีกหรือว่าหลักฐานศาสนาน่ะคืออะไร เอาอย่างว่ารู้ไหม หลักฐานศาสนามีอะไรบ้าง
ศาสนาก็ ที่ต้องก็ต้องมาจากอัลลอฮ์แหละอาจารย์
อ่ะจากอัลลอฮ์หนึ่งแล้วก็
แล้วก็ต้องต้องมาจากรอซูลนั่นแหละ
ว่าจบที่ไหนมา
ผมประจบที่ครูสะอาดนั่นแหละ
แล้วทำไมคนจบไคโรมาดีนะเขาถึง
ไม่รู้ผมก็บางทีบางทีผมก็งงนะอาจารย์
อะ เยาว่าอัลลอฮ์นี่เนี่ยขนาดวะนี่ยังรู้เลยว่าหลักฐานศาสนาจะใช้อะไรเอาแล้วอย่างคนระดับที่ไปเรียนไปจบกลับมาไม่รู้หรือว่าหลักฐานศาสนาจะใช้อะไรเนี่ยอ้างคนนู้นอ้างคนนี้เอาผมยกประโยชน์ให้เลยว่า
อืม อืม อืม
ในกรณีที่อิหมัมนาววีแกว่าไว้จริงๆแกสนับสนุนจริงๆอ่ะถามว่าคำของอิหมัมนาววีเนี่ยเป็นหลักฐานศาสนาไหม
ครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
คำของคนเนี่ยไม่ใช่หลักฐานทางศาสนาหลักฐานทางศาสนาก็คืออยู่ที่อัลกุรอานและหะดีษ
อันนี้
ปัญหาว่าถ้าบรรดาอุลามะสักอุลามะคนใดคนหนึ่งก็ตามที่เขาอ้างว่าเป็นศาสนาเนี่ย
ครับ
เขาก็ต้อง มีตัวบทหลักฐานเอามาอ้างอิง
อืม
แต่นี้หลักฐานที่จะมาอ้างอิงเนี่ยมันมีอย่างนี้ว่า
ครับ
หลักถ้าเป็นหลักฐาน จากกุรอานจากหะดีษจริงๆอ่ะ และเป็นหลักฐานที่สนับสนุนหรือใช้ให้กระทำเนี่ย มันผ่านคนยุคซอฮาบะห์มาแล้วแต่ปรากฏว่าซอฮาบะห์ไม่ทำเอาซอฮาบะห์ไม่เข้าใจหลักฐานนี่ไง
อืม
ซอฮาบะห์ไม่เข้าใจกุรอานหะดีษหรือไง
อืม
เนี่ยมันเป็นตัวบ่งบอกได้อย่างดีนะเพราะ
ครับ
เพราะเรื่องเรื่องอะไรถามเรื่องเรื่องเมาลิด
มอลิด อืม
ซอฮาบะห์ไม่มี
อืม
เอาถ้ามีหลักฐานแล้วทำไมซอฮาบะห์ไม่ทำล่ะนี่เรากำลังกล่าวหาซอฮาบะห์ว่าไม่เข้าใจกุรอานหะดีษใช่ไหม เพราะงั้นมันไม่มีหลักฐานใช้หรือสนับสนุนให้ทำเพราะถ้ามีซอฮาบะห์เขาเก็บทำแล้ว แต่นี้ไอ้เรื่องนี้มันมาเกิดยุคหลังนี่หลังจากมัซฮับอีกพอเกิดจากยุคหลังมัซฮับแต่หลักฐานน่ะมันมาก่อนตั้งนู่นเป็นเป็นพันปีนู่นแล้วทำยังไง
ครับ
แปลว่าเรามาทำกันขึ้นใหม่
อืม
แล้วไปหาหลักฐานหลักฐานเก่าอะ
อืม
ต้นไหนพอที่จะเอามามามาสนับสนุนผมมักจะเรียกวิธีการอ้างหลักฐานอย่างเงี้ยว่าหลักฐานค้ำยัน ไปเอาหลักฐานที่ซอฮีฮ์นั่นน่ะ
ครับ
ไปลากมาลากมาเอามาค้ำยันบางทีก็ลากมาดื้อๆอย่างนั้นแหละมึงไม่เกี่ยวกับเรื่องเลย
อืม ใช่
บางทีก็ลากมาอ้อมๆอย่างนั้นแหละเอ้าทำไมอ่ะก็นบีเกิดวันจันทร์นบียังให้ความสำคัญเลยบวชวันจันทร์
อืมอืม
แน่ๆๆเอาเรื่องบวชกับเรื่องเมาลิดมากิยาสกันผมก็ไม่รู้อ่ะ
อืม
ไปเรียนจากตำราไหนมาเนี่ยเรื่องของหลักเกณฑ์ของการกิยาสเนี่ยมันคนละเรื่องคนละเหตุคนละกรณีคนละปัจจัยคนละเงื่อนไข
อัลลอฮ์
แต่เอามาเปรียบกันได้เนี่ย ไปเรียนที่ไหนกันมา
ยอดเยี่ยมเหลือเกิน
ผมผมถึงว่า
ยอดเยี่ยมเหลือเกินนะ
ว่าอยากรู้หลักฐานไหม
อืมอยากรู้อาจารย์
หลักฐานมี
อืม
เดี๋ยวรอวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยหลักฐานเกลื่อนบ้านเกลื่อนเมืองเลย
ครับ
เป็นวันคริสต์มาส เป็นวันเมาลิดของเขา
โอ้
นั่นแหละคือหลักฐาน ถ้าสมมุติเราเราบอกว่าเรื่องเมาลิดเนี่ยมันเป็นของเราเป็นของเราต้องไปบอกเขาอย่าไปก๊อปของเราไปทำ ถ้าเป็นของเรานะ
อืม
เดี๋ยวเป็นของเราหรือเป็นของเขา เพราะทุกวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมเนี่ยเขาจะจัด คริสต์มาส จัดเฉลิมฉลองวันประสูติให้กับพระเยซูคริสต์
อืม
เดี๋ยวจัดเมาลิดให้กับ นั่นแหละนบีอีซาเยซูคริสต์ของเขาแหละ
ครับ
มันของเขามันไม่ใช่ของเรา แล้ววันนี้เราจะรักนบีของเราเนี่ย ด้วยการที่ไปก๊อปของคริสต์เข้ามาเนี่ยมันคิดถูกหรือคิดผิด ก็ซอฮาบะห์เนี่ยเขารักนบีเขาเขายอมตาย หรือบางคนเนี่ย เสียชีวิต เสียชีวิตคนในครอบครัวไปเพื่อปกป้องนบีเนี่ยเขาดีใจเขาสละชีวิตของคนที่รักเพื่อปกป้องนบีสละทรัพย์สินเพื่อปกป้องเขาไม่ได้รักกันแต่ปากแล้วรักกันปีละครั้งนะมันมาจัดอย่างเงี้ย ไม่ใช่ เขาแสดงบทบาทของความรักไปแล้วทำไมเราไม่เอาเยี่ยงเอาอย่างล่ะเอาวันนี้ไม่มีตัวตนนบีให้เราปกป้องเพราะตัวของนบีเนี่ยตายจากไปแล้วคำสอนของนบียังอยู่ไหม รักษาปกป้องคำสอนของนบีเพื่อแสดงความรักต่อนบีสิไม่ใช่รักนบีไปไปเอาอะไรก๊อปของชาวคริสต์เขามาแสดงความรัก ของเขาเนี่ยปล่อยให้เขาทำไปเนี่ยเราไม่ว่าเขาหรอกของเขาแต่ปัญหาก็คือเราไปก๊อปของเขามาแล้วก็เราก็บอกว่าเป็นของเราทึกทักแล้วเอาอย่างของเราเข้าไปใส่
ครับ อาจารย์แล้วก็ยังยังก็ยังก็ที่เขาทำทำเขาไม่รู้เลยอาจารย์มันก็ระดับนะอาจารย์นะระดับจังหวัดระดับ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 
อย่าว่าแต่ระดับจังหวัดเลยก็มีนักวิชาการบางคนดูที่บางที่เนี่ยบางที่ก็ทำบางที่ก็ไม่ทำบางที่ก็
อืม อืม
ฮะ คนน่ะนะว่ามันไม่ใช่ว่า คนคนอาเลมแล้วรอดทั้งหมดอ่ะ ไม่ใช่อัลลอฮ์ไม่ได้รับรองว่าคนอาเลมเข้าสวรรค์ อัลลอฮ์ไม่ได้รับรองว่าคนจบไคโรมาดีนามักกะอะไรเข้าสวรรค์ทำไมงั้นล่ะคนไม่ได้เรียนไม่ได้ไปจบอะไรมาจะไปอยู่ตรงไหนกันล่ะวะ คนอีหม่านต่างหากเล่า ยิ่งคนมีความรู้แล้วอีหม่านเนี่ย แต่คนที่ไม่มีความคนที่มีความรู้แล้วไม่มั่นคงเนี่ยนบีนบีบอกฉันกลัวเหลือเกินอะคอฟุอะลาอุมมะตีอัลอะอิมมะตะอัลมุดิลลีนะฉันกลัวมากที่สุดเลยก็คือบรรดาผู้รู้บรรดาผู้นำนี่แหละอัลมุดิลลีเนี่ยตัวเองหลงแล้วก็ทำให้ชาวบ้านหลง อย่างคน
ไม่
ธรรมดาทั่วไปสักคนหนึ่งถ้าเขาหลงไอ้ขอบเขตความเสียหายมันถูกจำกัด
น้อยหน่อย
น้อยหน่อยแต่ถ้าเป็นผู้รู้ครูบาอาจารย์หลงล่ะวะ
โอ้โห นี่นี่ถ้าว่าถ้าว่าอาจารย์พริตบอกว่ามันทำได้หมดละ
อัลลอฮ์เนี่ยว่าขอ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 ว่าอย่าให้มีวันนั้นเลยนะ
อัลลอฮฺอักบัร
เพราะว่าถ้าผู้รู้หลงเนี่ย มันมันทำให้
หมดหมดเลย
คือตัวเองหลงแล้วก็ยังทำให้ชาวบ้านหลงไปอีก แล้วถามว่ามีหรือผู้รู้ผู้รู้หลงอ่ะ รู้มันไม่น่าจะหลงนะ ก็อัลลอฮ์บอกไง มานิตตะคอซะอิลาฮะฮูฮาวาฮูคนที่เอาอารมณ์เป็นอิละห์ เอาอารมณ์เป็นใหญ่เนี่ยว่าอัดัลลอฮุลลอฮุอาลาอินมินอัลลอฮ์จะให้เขาหลงทั้งทั้งที่เขามีความรู้ เพราะงั้นไม่ได้ไม่ได้เป็นสิ่งรับประกันเลยว่ารู้แล้วจะไม่หลง รู้แล้วหลงเนี่ยอัลลอฮ์ว่าอัลลอฮ์ให้หลงทั้งทั้งที่เขามีความรู้อันเนื่องมาจากเอาอารมณ์เป็นใหญ่แล้วพอหลงแล้วเนี่ยผลกระทบมันกว้างใช่ไหม ทำให้คนอื่นเนี่ยหลงกันไปด้วย เพราะงั้นไม่ได้เป็นไม่ได้บอกเลยคนรู้ปลอดภัยแล้วคนรู้เข้าสวรรค์แล้วคนอะไร ผมเคยบอกว่านะแล้วมาบอกสิ จบที่ไหนได้สวรรค์ผมจะได้ส่งลูกส่งหลานไปเรียน อ่ะว่าว่าลองว่าสิ
ผมผมก็เอาอาจารย์
เอาไหม
เอา
เอานะ
เอาหรือว่าตรงนี้มันจะสองแสนมันจะสี่แสนผมเอา
เราก็ เออมันไม่ใช่ จะได้สวรรค์ของอัลลอฮ์มันขึ้นอยู่กับยืนหยัด ในความเชื่อและการปฏิบัติอย่างถูกต้อง นี่ว่า
อย่าเอาอารมณ์มามามาเป็นใหญ่
เออ หะดีษของท่านนบีอยู่บทนึงนบีบอกว่ายูจาอุ คำว่าจาอานี่ในภาษาอาหรับนี่แปลว่ามาจาอามุฮัมมัดุนมุฮัมมัดุนได้มา นี่ในสำนวนภาษาเขานะ
ครับ
ในภาษาหะดีษยาอามา มากับปกติเนี่ยแต่ว่ายูจาอุแปลว่าถูกลากมา
อยู่ยาเนี่ยนะ
เออไม่ได้แปลว่ามาเฉยๆมาเองกับถูกลากมาเหมือนกันไหม
ถูกลากมา คนละอย่างอาจารย์
ไม่เหมือนกันแต่นี้นบีบอกว่าในวันกิยามัตจะมีคนหนึ่ง ถูกลากมา ถูกลากมาแล้วมาอยู่ตรงกลางนรก พอเสร็จแล้วก็มาสำรอกลำไส้ของตัวเองเนี่ย นี่กลางนรกเนี่ย วยาดูรุกมายาดูรุลฮิมารุบารฮาหุเสร็จแล้วก็จะเดินวนรอบลำไส้ของตัวเองเนี่ย ในไฟนรกอะนะเดินวนรอบลำไส้ บรรดาผู้คนก็จะมามุงมาชานุกยาฟูลาน มันยังไงกันล่ะอาจารย์
โอ้ตอนที่อยู่ดุนยานี่ อาจารย์จังเลยนี่
เคยฟังไหมหะดีษบทเนี้ย
เคยเคยอาจารย์อืมเคย
เออ เนี่ยหะดีษซอฮีฮ์บุคอรี
รู้แล้วไม่ทำทำอะไรเนี่ย
เออสอนให้เขาบอกว่าอย่าอย่าไปทำฮารามทำเอง
อืม
สอนให้เขา ให้เขาทำ
อืม
ไม่ทำให้เขาทำดีไม่ทำ
อืม อดทนนะสวัสดนะ
เออต่อสอนให้เขาบอกว่าละเลิกฮารามนะ
อืม
เนี่ยอยู่ยาวันกิยามัตเนี่ย
ถูกลากออกมานะ
ถูกลากมาเพราะงั้น ก็ไม่ได้ เป็นการรับรองว่าคนรู้จะไม่ลงนรกคนรู้จะไม่ปลอดภัยเพราะงั้น วันนี้เราอย่าเอาตัวของเราไปผูกขาดอยู่กับใคร แม้กระทั่งผมกระทั่งว่ากระทั่งอุลามะระดับโลกคนไหนก็ตามเพราะศาสนาของเราไม่ได้ให้ผูกขาดทุกวันนี้ที่เราหลงที่เราเสียอกเสียใจก็เพราะว่าเราไปผูกขาดอยู่กับคนเนี่ย เอาสมมติมาผูกขาดอยู่กับผมวันหนึ่งผมเลี้ยวเนี่ยไปโผล่ในงานเมาลิดเสียใจไหม
โอ้โห ผมผมผมคงจะเป็นลมแล้วอาจารย์
เออวะ
ผมมาเป็นลมแล้ว
เนอะ
อืมนี่
แต่แต่ว่า
นี่ตอน นี่พอมาต่อไปอาจารย์ฟาริดเฟนดี้ประธาน
ว่า
งานเมาลิด
อัลลอฮ์วะอืม ก็เนี่ยคนเนี่ยมัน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 พลิกได้มันกลับได้
ครับ ครับ
แต่ว่าอัลกุรอานยังไม่เปลี่ยนเลยยังเหมือนเดิม
อืม
หะดีษของนบีก็ยังไม่เปลี่ยนเลยยังเหมือนเดิม
ครับ
เพราะงั้นศาสนาจึงให้เรายึดหลักฐานศาสนาอยู่ที่อัลกุรอานและหะดีษของท่านนบีไม่ได้ให้ผูกขาดตัวคนไม่ใช่ตามไป
อ่าน
อาจารย์เลี้ยวขาเลี้ยวด้วยอาจารย์ตรงขาตรงด้วยอาจารย์นี่มันอะกีดะห์ของพวกยะฮูดที่นบีบอกว่าตามก็จะแม้จะลงรูแย่ก็จะไปอ่ะ ซอฮาบะห์ก็ถามว่าที่นบีพูดเนี่ย ตามทั้งถูกทั้งผิดจะลงรูแย่ก็ไปเนี่ยพวกยะฮูดและนาซอรอใช่ไหมนบีบอกฟามันก็จะใครซะอีกเล่า เพราะฉะนั้นพี่น้องก็ ก็อย่าเอาคำคนเป็นมาตรฐานศาสนา
ครับ
เนี่ยมันยกตัวอย่างอิหม่ามนั้นอิหม่ามนี้อิหม่ามนั้นอิหม่ามนี้ หลักฐานทางศาสนาคืออัลกุรอานและหะดีษใช่ไหม
ครับ
อ้าวมาตรฐานที่เราอ่านกันไปตอนที่ ในช่วงแรกที่ถามถึงหะดีษเจ็ดสิบสามอ่ะ
ครับ
ที่นบีบอกกลุ่มชนที่รอดว่าไง
ครับ
มาอานะอะลัยฮิวะอัศฮาบีสิ่งที่ฉันและซอฮาบะห์ของฉันได้ยึดถืออยู่
ครับ
เพราะงั้นเอาเอาเอาอย่างปลอดภัยนี่เอาอย่างที่ซอฮาบะห์ซอฮาบะห์เขารักนบีเขาไม่ได้ทำแล้วก็อย่าไปทำ
มาบ้านได้ด้านได้งานแต่งแต่งงานที่โรงแรมอะไรเยอะแยะ
แต่ใคร ถ้าใครอยากจะทำก็นู่นน่ะเดี๋ยวดูหลักฐานวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยแต่ตอนนี้ก็มีการ์ดออกมาแล้วนะ
ครับ
มีการ์ดออกมาแล้ว Merry Christmas and Happy New Year to you สุขสันต์วันเมาลิด <laughs> แปลได้แปลให้เลยอ่ะสุขสันต์วันคริสต์มาส และสุขสันต์วันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ถามมาว่า
อ่ะตอนนี้
อืม
บอกยังผม
โอ้ยังโอ้ยังไม่หมดอ่ะ
ผมผมตอบช้าหน่อยเนาะ
ตอบช้าหน่อยไม่ได้
เรื่องเรื่องยาว
ผมผมสามารถพอจะเข้าใจได้อะไรเงี้ยนะ
ผมมันคนเรื่องคือเขาก็ถามว่าเนี่ยอย่าง
อืม
ถือว่าเป็นซุนนะห์
เอออิหม่ามนาวาวี
นี่อ้างอิหม่ามนาวาวีนะ
เออครับครับ
เห็นไหมบอกว่ายกประโยชน์ให้เลยว่าอิหม่ามนาวาวีว่าจริงๆก็ไม่ใช่หลักฐานศาสนา
ครับ
แต่ว่าในกรณีว่าถ้าจะถือเป็นซุนนะห์
อืม
คือในศาสนาของเราเนี่ย มันมีวางห้าฮุกกลมใช่ไหมมันมีวาญิบ
อืม
มันมีซุนนะห์
อืม
มันมีมูบาห์มันมีมักกะโรมันมีฮาราม
ครับ
ถามว่าไอ้ที่ทำกันขึ้นมาเนี่ยมันอยู่ในฮุกกลมไหน
อืม
อ้าวอยู่ในฮุกกลมวาญิบวาญิบเนี่ย ที่มาของวาญิบมันเป็นยังไงจึงถือว่าเป็นวาญิบ
อืม
มีตัวบทหลักฐานมาบังคับใช้ขั้นเด็ดขาดจึงจะถือว่าเป็นวาญิบ อันที่สองมีตัวบทหลักฐานมาสนับสนุน ถือว่าเป็นซุนนะห์
ครับ
นี่บอกว่าถือว่าเป็นซุนนะห์แปลว่ามีตัวบทหลักฐานมาสนับสนุนใช่ไหม ถ้ามีตัวบทหลักฐานมาสนับสนุนจริงๆมีกุรอานมีหะดีษจริงๆแล้วผ่านคนซอฮาบะห์มาได้ยังไงอ่ะ ซอฮาบะห์ถึงไม่ได้ซุนนะห์ข้อนี้
ครับ
อิหม่ามชาฟีอีก็ไม่ได้ซุนนะห์ข้อนี้เพราะแค่ไม่รู้เรื่องแกไม่ได้ทำ
ครับ
เอาแล้วจะเอาไงกันดี มั่วๆกันไปเงี้ยหลอกชาวบ้านกันไปเงี้ย
คงคงคงจะ คงคงจะ ถามให้ให้อาจารย์ตอบให้ตรงมันจะได้เออตอนนี้อาจารย์ฟริกก็ยังว่าได้ว่า มันเป็นแนวทางอะไรอย่างงี้
ไม่ไม่ไม่รู้สิ คือคือถ้าเราเนี่ยถ้าเราเราเป็นคนเรียนนะ
ครับ
เราก็เอาเอาเอาวิชาที่เรียนนั่นแหละ
อืม
เอามาว่าทีเนี่ยเอามันมันเป็นซุนนะห์เป็นซุนนะห์ได้ไง มีตัวบทหลักฐานสนับสนุนใช่ไหม อ่าหนุนแล้วก็ซอฮาบะห์เขาไม่ไม่รู้เรื่องหนุนอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ทำนั่นเป็นซุนนะห์ได้ยังไงอิหม่าม
เมื่อคืนเมื่อ
อิหม่ามชาฟีอีก็ไม่ได้ซุนนะห์ข้อนี้
อืม อืมใช่
อืม
เมื่อเมื่อคืนผมก็ฟังรายการวิทยุอยู่คืนหนึ่งคืนคืนเก่าที่ก่อนผมเคยเคยจัดนะว่าปากหวานหลานปากไวนะเวลาเดียวกันแหละเที่ยงคืนถึงตีตีสอง อาจารย์ฟริดก็โดนว่า ผมก็โดนว่า กุจูก็โดนว่าใครก็โดนว่านี่แหละที่ว่าขัดขวางงานเมาลิดนี่แหละ
เออ
แต่แต่เขาว่าเขาไม่ได้เจาะจงนะมีรายการ อยู
อืม่
รายการหนึ่งแต่อีกรายการหนึ่งก็พอได้แต่อีกอีกรายการหนึ่งมันฟันเปรี้ยงอะไรจ้ะนะ
อืม ปัญหาว่า ผมผมเนี่ยได้ยินเยอะเลยว่า
อืม
ไอ้เสียงอย่างเงี้ย ถามว่าเจ็บไหมช่วงแรกๆเนี่ยผมนอนร้องเลยนะบอกตรงๆนะ โอ้โหมันสารพัดแต่ว่าทำไมนะเรา แต่ว่าหน้าที่ของเราก็คือเรารักษาศาสนาซอฮาบะห์เนี่ยเขาเอาชีวิตเข้าแลกเพื่อปกป้องศาสนา
ชีวิตเข้าแรกเลยนะ
ใช่ เพื่อปกป้องศาสนาแต่วันนี้เรารักษาอะไรกัน เสียสตังค์เพื่อรักษาอะไรรักษาศาสนาไหม เสียความคิดความอ่านเสียเวลาเพื่อรักษาอะไรรักษาศาสนาไหม คนที่ไปร่ำไปเรียนไปจบกลับมาเสียเวลาเวลาเสียเงินทองข้ามน้ำข้ามทะเลไป
หลายปีนะอาจารย์นะเก้าปีสิบปีหลานผมก็สิบสองปีสิบปีสิบสองปีสิบ
เออ อ๋อเหรอบางบ้านเนี่ยขายควายไปตั้งหลายตัว
อืมนาไร่ขาย
กลับมารักษาศาสนาไหม เสียควายเปล่า นี่ผมว่าหมายถึงคือแทนที่จะ ทำหน้าที่รักษาศาสนา กับรักษาสิ่งที่ศาสนาไม่ได้สอน พยายามเนี่ยผมผมถึงบอกว่าสังคมของเราที่มันวุ่นวายที่มันมีปัญหาอยู่ทุกวันเนี่ยเพราะจะเอาของเถื่อนเป็นของถูกภาษาผมมันแรงไปหน่อย
ไม่ได้นะอาจารย์พอฟังฟังได้รู้เรื่อง
คือ คือยังไงอ่ะ
อืม
คือของที่มันไม่มีตัวบทพยายามที่จะไปหาหลักฐานมาจะทำให้มันเป็นเป็นของของถูกให้ได้ว่างั้นเถอะ
ของถูกให้ได้ทั้งที่มันผิดนั่นแหละ
เราสังคมเรามาเสียเวลากันก็เพราะเรื่องอย่างนี้แหละ ไอ้นั่นได้ไหมไอ้นี่ได้ไหมไอ้นั่นได้ไหมไอ้เรื่องที่ไม่มีหลักฐานน่ะจะทำยังไงให้มันมีหลักฐานให้ได้ทำหลักฐานให้ได้
ได้ไหมอืม
นี่แหละนี่แหละมาเสียเวลากันเรื่องนี้มานั่งถกเถียงกันอย่างเงี้ยแทนที่เราจะก้าวไปข้างหน้าเออ สอนนบีสอนอย่างนี้ให้ทำอย่างนี้ศึกษาซุนนะห์ของเราต้องมาเสียเวลากันเรื่องอย่างนี้มันเยอะแยะ
ไอ้บิสมิลลาห์ค่อยไอ้บิสมิลลาห์ดังไอ้ไอ้ไอ้อุซอลลีไม่อุซอลลีนี่แหละไอ้เมาลิดไม่เมาลิดไอ้
อืม กี่ปีมาแล้ววะ
โอ้ตั้งผมจำความได้ผมก็ยินตลอด
แต่อัลฮัมดุลิลละห์มันก็เขาก็บางเรื่องมันก็ซาไปแล้วเรื่องที่คนในอดีตเคยต่อสู้หัวชนฝาเลย ว่ามันเป็นศาสนายังไงก็ตายกันก็ไปหลายช่วยชั่วคนแล้ว แต่มันก็ค่อยๆสูญค่อยๆหายไปหายไปหายไป
นี่อย่างก็
ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไม่ไม่เห็นไม่เห็นขนมอะปัมละ
โอ้โอ้ มันต้องต้องต้องเจ็ดตอนนี้อาจารย์มันจะเป็นแบบขนมต้องมีมะพร้าวคลุกใช่ไหมล่ะที่ว่าขนมอาปัมต้องมันต้องเจ็ดวันอาจารย์นะ
เออ เออ
เจ็ดวันทำบุญเจ็ดวันนี่แหละขนมอาปัม
ขนมอะปัมอืมเขากันอืดกันเละ แล้วถ้ามันเป็นศาสนามันหายไปไหนอ่ะ
อื
ที่มาก่อนนี่แหมมันไม่ได้เลยต้องทำอะไรต้อง
ม ไม่ได้ไม่ได้นะ
มันต้องทำนี่แหละอ่ามันก็
แล้วแล้วก็ไอ้ไอ้ไก่ไอ้ไก่ที่ว่าเล็บไม่ตัดก็ต้องต้องมีจังนี่แหละ
มันก็ต้อง ก็ก็ต้องใช้เวลาหน่อยละ นะ ตอนนี้ เราเราก็ต้องยอมยอมสละเนี่ยยอมหูร้อนบ้างอะไรบ้างเพื่ออะไรเพื่อ รักษาศาสนาไม่ได้หวังความพอใจของคนรู้ไหมล่ะคนเขาเกลียดรู้
ครับ
ได้ยินไหมล่ะ
ได้ยิน
บางทีเนี่ยโอ้โหแต่เนาะ ก็ เอ้าแต่เราไม่ได้ทำงานเพื่อที่จะให้หวังว่าคนจะต้องชมใครจะเกลียดใครจะรักเปล่า
ครับ
อามานะอันยิ่งใหญ่ที่ทุกคนต้องมี ต้องมี
อย่างสมัยก่อนผมขับรถส่งคนเจ็บคนตายบางทีคนเขาก็บางทีก็เขารู้จักชื่อแต่ตัวเขาไม่เคยเห็น
อืม
โอ้ยผมก็ไปนั่งอยู่ข้างหลังก็ยกขึ้นบ้านแล้วโอ้ยรถมันจงนะโอ้ยไอ้สุรยีมมันเรียกเลยนะมันเรียกเลยนะห้าร้อยพันอย่างเงี้ยสองพันนะเนี่ยเนี่ยสองพันถึงจะมาเนี่ยผมก็นั่งอยู่ข้างหลังกันแหละ
เออก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร
ไม่รู้เป็นใครจนไอ้คนนั่งสะกิดบอกให้นี่ไอ้สุรยีเนี่ย เขา ว่าที่เขาทิมพูดตะเกียเขาคุยกันมาผมก็คุยต่อนะแต่ผมไม่เคย
อ้าว ว่าว่ากันว่านะ
ว่ากันว่า
อืม
นี่ก็ถามว่าอาจารย์
คือคืออย่างนี้
จบจบไปนะยังไม่จบเอาอีกหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวอ้าวบอกนี่คืออย่างนี้ถ้าสมมุติว่า
อืม
อยากจะทำกัน
อืม
ก็อย่าไปอ้างศาสนา
อิหมัมนู่นอิหมัมนี้
เนี่ยอยากจะทำไอ้พิธีกรรมอะไรเนี่ยที่ที่ถามเนี่ย
อืม
อย่าไปอ้างศาสนา
ครับ
ได้ไหมล่ะ เอาจะจัดอะไรเทศกาล รวมร้านอาหารแขกเอาเรื่องอะไร เราว่าไปอย่าไปอ้างศาสนาอย่าเอาศาสนาไปเกี่ยวข้องถ้าบอกว่ามันเป็นประเพณีถ้าเป็นประเพณีอย่าเอาศาสนาไปเกี่ยวข้อง
เนี่ย อืม แล้วเนี่ยอาจารย์เนี่ยงานอย่างงี้นะโอ้โหมันแพงทุกอย่างนะอาจารย์ข้าวหมกก็แพงข้าวมันก็แพงน้ำก็แพงอะไรก็แพงกะทิมันแพง
อืม
ธรรมทานเขาเขาคุยนะผมมันฟังฟังอยู่เขาบอกให้อ้าวมุดจังหวัดนี่เอาเอาวัวมาสิบตัวเอาอาจารย์ เอาเอาวัวมาห้าตัวเอาผมเอามาห้าตัวซากีเอามาห้าตัวสุไรดาเอามาสิบตัวมารวมกัน กินฟรีได้นั่นน่ะในงานนั่นน่ะ
อืม
นี่โหอาจารย์เดี๋ยวก็ไอ้ข้าวหมกที่ว่ามันก็จานละยี่สิบห้าบาทกันแล้วนี่ สามช้อนหมดไปแล้ว
ค่าที่มันแพง
เทียนแพ้
อืม อ่ะ ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครจะ เดี๋ยวคุณคุณจูเขาไม่ได้มาเนี่ยเดี๋ยวใครจะอะไรยังไงก็โทรเข้ามือถือว่ากันเอาเอาว่าได้ได้ฟัง
อืม โทรโทรหาอาจารย์อาจารย์ตอบ
ได้ฟังคำขอดุอาบ้าง
อืม